โอเคครับทุกคน iPhone 17 Air จะเปลี่ยนไปตลอดกาลลือสนั่นเรื่องชิป A19 Pro ที่อาจโดนลดสเปค แต่กลับได้แรม 12 กิก พร้อมกล้องหน้า 24 ล้านทุกรุ่น สเปคนี้จัดเต็มจริงไหม ดีไซน์ใหม่ iPhone 17 Air ที่บางที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ต้องแลกมากับการมีกล้องหลังแค่ตัวเดียว พร้อมสีใหม่สุดเรียบ และเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่จะมาช่วยจริงเหรือ มาดูกัน Vision Pro 2 ได้อัปเกรดขุมพลังชิป M4 แก้ปัญหาความสบาย แต่ราคาแสนกว่าบาทนั้นเท่าเดิม แถมรุ่นถูกที่รอคอยอาจเลื่อนไปไกลถึงปี 2027 เลยนะครับ เช่นเคยเพื่อนๆ ผมขอเวลา 5 วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ และเรามาดูกันต่อครับ อะไรคือขุมพลังที่แท้จริงของ iPhone 17 Air รุ่นใหม่ นี่คือปริศนาใหญ่ของวงการครับ เมื่อมีข่าวลือที่ขัดกันเองออกมา จนเกิดเป็นประเด็นถกเถียงกัน เหมือนเลือกระหว่างเครื่องเทอร์โบกับเครื่องยนต์มาตรฐาน ทางหนึ่งอาจจะทำให้มันกลายเป็นนักฆ่ารุ่นโปรเลยนะครับ ประเด็นหลักอยู่ตรงนี้ครับ ข่าวลือแรกบอกว่าจะใช้ชิป A19 Pro แต่ลดสเปค GPU เพื่อมีประสิทธิภาพใกล้เคียงรุ่น Pro แต่อีกด้าน นักวิเคราะห์ดังอย่างหมิงชี่กัวกลับบอกว่าจะได้ชิป A19 รุ่นมาตรฐาน การขัดกันของแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือทำให้คาดเดาพลังที่แท้จริงของมันได้ยากมากครับ การตัดสินใจครั้งนี้จะกำหนดตัวตนของ iPhone 17 Air เลย มันจะเป็นรุ่น Pro Lite อย่างที่คิด หรือเป็นแค่รุ่นธรรมดาที่อัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึง ชิปที่เลือกใช้มีผลต่อทั้งประสิทธิภาพ ราคา และตำแหน่งทางการตลาด คุณล่ะครับ คิดว่า Apple จะเลือกทางไหนกันแน่ นอกเรื่องชิปไปก่อนครับ เพราะ iPhone 17 มีอาวุธลับที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง นั่นคือการอัปเกรดหน่วยความจำครั้งใหญ่ ในขณะที่เราสนแต่เรื่องความเร็ว Apple กำลังเตรียมพร้อมสำหรับก้าวต่อไปที่สำคัญมาก แหล่งข่าวหลายแหล่งยืนยันตรงกันว่าทุกรุ่นจะได้แรมเยอะขึ้น ข้อมูลชี้ว่า iPhone 17 ทุกรุ่นจะได้แรมถึง 12 กิก ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก 8 กิกในปัจจุบันแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ นี่ไม่ได้มีแค่เปิดแอปเยอะๆนะครับ มันจำเป็นสุดๆสำหรับฟีเจอร์ AI บนเครื่อง Apple Intelligence ต้องการแรมขนาดนี้เพื่อให้ทำงานได้ลื่นไหล โดยไม่ต้องพึ่งพาคลาวด์ตลอดเวลา นี่คือการเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งสำคัญ Apple กำลังเดิมพันครั้งใหญ่ว่า AI บนเครื่องนั้นคืออนาคตทำให้ฮาร์ดแวร์แรงๆกลายเป็นมาตรฐาน ไม่ใช่ของหรูหราอีกต่อไป แล้วพลังที่มากขึ้นขนาดนี้ จะเปลี่ยนวิธีใช้ iPhone ของคุณไปแค่ไหนกัน เป็นไปได้ไหมที่ iPhone 17 Air จะแรงระดับ Pro แต่มีข้อแม้ซ่อนอยู่นะ ข่าวลือนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับ line-up ผลิตภัณฑ์ของ Apple เลยนะ เหมือนยื่นของดีให้มือหนึ่ง แต่ก็แอบดึงบางอย่างกลับไป เพื่อให้ผู้บริโภคได้สัมผัสประสบการณ์โปรในราคาที่ถูกลง ข้อมูลที่หลุดออกมาชี้ไปที่การใช้ชิป A19 Pro ครับ แต่ GPU ถูกลดจาก 6 คอเหลือแค่ 5 คอสำหรับคอเกมหรือสายครีเอทีฟอาจรู้สึกว่าประสิทธิภาพกราฟิกด้อยกว่ารุ่นโปรตัวท็อป แต่ถ้าใช้งานทั่วไปบอกเลยว่าแทบไม่รู้สึกถึงความต่างนะครับ กลยุทธ์นี้ทำให้ Apple แบ่งกลุ่มสินค้าได้ชัดเจนขึ้น ชื่อโปรใช้ดึงดูดลูกค้า ส่วนการลดสเปคก็เพื่อรักษาความพรีเมียมของรุ่นท็อปไว้ เป็นการตลาดที่ฉลาดมาก แต่คุณจะซื้อไหมกับชิปโปรที่แรงไม่เต็มร้อยแบบนี้ Apple อาจกำลังแก้ปมใหญ่ที่คนบ่นกันมานาน นั่นคือเรื่องของกล้องเซลฟี่ iPhone รุ่นธรรมดาครับ มีข่าวลือว่ากำลังจะมีการอัปเกรดครั้งใหญ่ และที่สำคัญคือไม่ได้ให้มาเฉพาะรุ่น Pro เท่านั้น งานนี้อาจทำให้กล้องหน้าเทียบชั้นกับกล้องหลังได้เลย รายงานระบุว่า iPhone 17 ทุกรุ่นจะได้กล้องหน้าใหม่ความละเอียด 24 ล้านพิกเซล จะเป็นการก้าวกระโดดจากปัจจุบันที่มีแค่ 12 ล้าน แถมยังได้ชุดเลนส์ 6 ชิ้นแบบใหม่ ที่ให้ภาพคมชัดขึ้น และถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีกว่าเดิม การอัปเกรดนี้สำคัญมากในยุคโซเชียลมีเดียที่ทุกคนใช้วิดีโอคอลและสร้างคอนเทนต์กันตลอดมันแสดงให้เห็นว่า Apple ให้ความสำคัญกับกล้องหน้ามากขึ้นแล้ว และถ้ากล้องเซลฟี่ดีขนาดนี้ จะทำให้คุณหันมาเลือกรุ่นธรรมดาไหมครับ จะเป็นอย่างไรถ้า iPhone เครื่องใหม่ของคุณบางเท่าบัตรเครดิตไม่กี่ใบ ข่าวลือล่าสุดทำเอาฮือฮามากนะ เมื่อ Apple กำลังทลายขีดจำกัดด้านดีไซน์ เพื่อสร้าง iPhone ที่บางที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยรุ่น iPhone 17 Air จะถูกรีดน้ำหนักและความหนาออกไป เพื่อได้รูปทรงที่เพรียวบางและดูล้ำสุดๆ ข้อมูลที่หลุดออกมาคือเครื่องจะบางแค่ 5.5 มิลลิเมตรนะ และหนักเพียง 145 กรัมเท่านั้น ส่วนสีสันก็จะเป็นโทนเรียบๆสบายตา อย่างสีทองอ่อน สีฟ้าที่สว่างมากๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อตอกย้ำคอนเซปต์ความบางเบาในทุกมิติ เรียกได้ว่าออกแบบมาได้เข้ากันสุดๆครับ แต่ความบางเฉียบนี้อาจต้องแลกมากับบางสิ่ง เพื่อให้ดีไซน์แบบนี้ Apple อาจจะต้องลดขนาดแบตเตอรี่ลง และจำกัดให้มีกล้องหลังเพียงตัวเดียว มันคือสงครามระหว่างดีไซน์กับฟังก์ชันที่แท้จริง คุณจะยอมแลกแบตเตอรี่เพื่อ iPhone ที่บางที่สุดไหมครับ iPhone 17 Air ที่บางเฉียบอาจมีข้อแลกเปลี่ยนสำคัญ และสำหรับหลายคนนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้ต้องคิดหนักเลยนะ แม้ดีไซน์จะดูล้ำสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่ข่าวลือออกมาตรงกัน คือการยอมลดสเปคครั้งใหญ่ ในส่วนของระบบกล้อง นี่อาจเป็นจุดอ่อนเดียวในอุปกรณ์ที่น่าทึ่งเครื่องนี้ แหล่งข่าวหลายแหล่งยืนยันว่า iPhone 17 Air จะมีกล้องหลังเพียงตัวเดียวเท่านั้น แม้จะเป็นเซ็นเซอร์ 48 ล้านคุณภาพสูงก็ตาม แต่การไม่มีเลนส์ telephoto และ ultra wide ถือเป็นก้าวถอยหลังครั้งใหญ่ เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่หลายคนคุ้นเคยกันดี การตัดสินใจนี้ชัดเจนว่ามุ่งเป้าไปที่ผู้ใช้งานที่เน้นดีไซน์ และความสะดวกสบายในการพกพามากกว่าความสามารถของกล้อง มันสร้างทางเลือกที่ชัดเจนให้กับผู้บริโภค ระหว่างดีไซน์บางเฉียบ กับอิสระในการถ่ายภาพสำหรับคนไทยที่รักการถ่ายรูป นี่เป็นการตัดสินใจที่ยากมากนะครับ เตรียมพบกับลุคใหม่ที่เรียบง่ายกว่าเดิมของ iPhone ข้อมูลที่หลุดออกมาของ iPhone 17 Air เผยให้เห็นโทนสีที่เข้ากันอย่างลงตัว กับดีไซน์ที่ลือกันว่าจะบางและเบาเป็นพิเศษ แทนที่จะเป็นสีที่จัดจ้านและสดใส ดูเหมือนว่า Apple กำลังหันไปที่ความงามที่ดูสุขุมลุ่มลึก ข่าวลือชี้ไปที่ 4 โทนสีแบบใหม่เรียบๆครับ มีสีดำคลาสสิก สีเงินสะอาดตา สีทองอ่อนละมุน และสีฟ้าที่สว่างมากๆ จนในบางสภาพแสงอาจดูเหมือนเป็นสีขาวเลยนะ ธีมหลักคือความเรียบง่าย เพื่อขับให้รูปทรงของเครื่องดูโดดเด่นยิ่งขึ้น กลยุทธ์สีแบบนี้ยิ่งตอกย้ำแบรนด์ Air เข้าไปอีก ที่สื่อถึงความสง่างาม มินิมอล และความเบาสบาย ซึ่งแตกต่างสีสันที่ดูสนุกสนานใน iPhone รุ่นธรรมดา และในบรรดาสีใหม่ที่เรียบหรูเหล่านี้ คุณอยากได้สีไหนมากที่สุดครับ
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
Apple จะสร้าง iPhone ที่บางที่สุด โดยไม่ลดทอนแบตเตอรี่ได้ยังไง คำตอบอาจอยู่ในเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบใหม่ล่าสุดครับ แม้ข่าวลือเรื่องแบตเล็กลงใน iPhone 17 Air จะน่ากังวล แต่บทวิเคราะห์ใหม่ชี้ว่า Apple มีทางออกที่ฉลาดมาก เพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ ทางออกที่เป็นไปได้คือแบตเตอรี่ silicon-carbon เทคโนโลยีแห่งอนาคตนี้มีความหนาแน่นของพลังงานสูงกว่ามาก ทำให้เก็บไฟได้มากขึ้นในขณะที่เล็กลง นี่จะช่วยให้ Apple ใช้แบตเตอรี่ที่เล็กลงได้ เพื่อให้เข้ากับดีไซน์ที่บางเฉียบ แต่ยังคงให้ประสิทธิภาพแบตที่ใช้งานได้ทั้งวัน หากข่าวลือนี้เป็นจริง มันคือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ ที่จะมาแก้โจทย์ที่ยากที่สุดของสมาร์ทโฟนบางๆ ทำให้ดีไซน์สวยๆ ไม่ต้องมาพร้อมกับความกังวลเรื่องแบตอีกต่อไป นวัตกรรมนี้อาจสำคัญกว่าชิปด้วยซ้ำ เทคโนโลยีแบตใหม่นี้ทำให้คุณสนใจแอร์ขึ้นมาบ้างไหมครับ แว่นตารุ่นต่อไปของ Apple ไม่ใช่การอัปเกรดธรรมดา แต่มันคือการผ่าตัดเปลี่ยนสมองครั้งใหญ่เลยครับ รายงานชี้ว่า Vision Pro 2 จะถูกขับเคลื่อนด้วยชิป M4 ซึ่งเป็นชิปตัวเดียวที่อยู่ใน MacBook นี่ไม่ใช่แค่เร็วขึ้นนะครับ แต่มันคือการก้าวกระโดดของพลังประมวลผล กับการอัปเกรดเป็นชิป M4 ที่มีเป้าหมาย 2 อย่าง คือความเร็วในการประมวลผลและ Neural Engine ที่ฉลาดขึ้น ซึ่งจำเป็นมากสำหรับงาน AI ที่ซับซ้อนบนตัวเครื่องทำให้แว่นตาไม่ได้แค่เร็วขึ้น แต่ยังฉลาดขึ้นด้วย มันจะช่วยแอปพลิเคชันเชิงพื้นที่ล้ำหน้าไปอีกขั้น ความเคลื่อนไหวนี้คือสัญญาณชัดเจนว่า Apple ตั้งเป้าให้ Vision Pro 2 เป็นเครื่องมือระดับ Pro ทิ้งห่างคู่แข่งอย่าง Meta ไปอีกขั้น การเน้นไปที่ AI ชี้เห็นถึงอนาคตของแอปที่ฉลาดขึ้น แล้วพลังขนาดนี้มันจะเป็นจริงๆ หรือ Apple แค่เตรียมพร้อมไว้สำหรับอนาคต ดูเหมือนว่า Apple จะรับฟังเสียงบ่นของผู้ใช้ Vision Pro รุ่นแรกนะครับ เพราะทุกสัญญาณชี้ไปในทางนั้น รุ่นที่ 2 ดูเหมือนจะไม่ได้เน้นที่ฟีเจอร์ใหม่ที่หวือหวา แต่กลับไปที่การแก้ปัญหาพื้นฐานของผู้ใช้งานแทนสำหรับหลายคนนี่อาจเป็นการอัปเกรดสำคัญที่สุดเลยก็ได้ โฟกัสหลักของ Vision Pro 2 คือความสบายในการสวมใส่ ข่าวลือที่ออกมาตรงกัน คือการออกแบบสายรัดศีรษะใหม่ทั้งหมด เพื่อให้มีความเสถียรมากขึ้น และลดความเมื่อยล้า ตัวอุปกรณ์เองก็คาดว่าจะเบาลงอย่างเห็นได้ชัด เพื่อแก้ปัญหาที่ว่ารุ่นแรกนั้นหนักเกินไปสำหรับการใช้งานนานๆ การที่ Apple เน้นปรับปรุงจุดเล็กๆ เหล่านี้ทำให้อุปกรณ์ใช้งานได้จริง และเข้าถึงคนได้มากขึ้น เหมือนเป็นการยอมรับว่าเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดก็ไร้ประโยชน์ หากมันใส่ไม่สบาย แล้วการอัปเกรดความสบายนี้จะทำให้คุณตัดสินใจซื้อมันได้หรือยังครับ ถ้าคุณกำลังหวังว่าแว่นตารุ่นใหม่ของ Apple จะราคาถูกลง อาจต้องผิดหวังกันหน่อยนะครับ รายงานล่าสุดชี้ว่า Vision Pro 2 แม้จะมีการอัปเกรด แต่จะเปิดตัวในราคาเดิมเท่ากับรุ่นแรกเป๊ะๆ นี่จึงเป็นการวางตำแหน่งที่เป็นรุ่นทดแทน ไม่ใช่ทางเลือกที่ราคาถูกลง กลยุทธ์นี้คือการอัปเกรดสเปค และปรับปรุงดีไซน์ แต่ยังคงราคาไว้ที่ 3,499 ดอลลาร์ หรือราวๆ 120,000 กว่าบาทเหมือนเดิม แม้จะได้ของที่ดีขึ้นในราคาเท่าเดิม แต่มันก็ไม่ได้ทำลายกำแพงที่ใหญ่ที่สุดของอุปกรณ์นี้ นั่นก็คือราคาที่สูงมากนั่นเองครับ กลยุทธ์ด้านราคานี้ทำให้ Vision Pro ยังคงเป็นสินค้าพรีเมียมสำหรับตลาดเฉพาะกลุ่มต่อไป และมันยิ่งทำให้รุ่นราคาถูกที่ลือกันมานาน มีความสำคัญต่อความสำเร็จในระยะยาวของ Apple มากขึ้นไปอีกสำหรับคุณแล้ว ราคาแสนกว่าบาทสำหรับ Vision Pro 2 ยังสูงไปไหมครับ สำหรับใครที่กำลังรอแว่นตา Apple ในราคาที่จับต้องได้ ดูเหมือนว่าจะเป็นการรอคอยที่ยาวนานขึ้นเยอะเลยนะครับ ในขณะที่ Vision Pro 2 รุ่นท็อปกำลังมา รายงานใหม่ชี้ว่ารุ่นที่ราคาถูกกว่าสำหรับคนทั่วไป ยังอยู่อีกไกลกว่าที่เคยคาดการณ์กันไว้ ข่าวนี้น่าจะเปลี่ยนไทม์ไลน์ของวงการไปเลย ข่าวลือล่าสุดบอกว่าแว่นตารุ่นราคาประหยัด อาจจะไม่ได้เปิดตัวจนกว่าจะถึงปี 2027 เลยนะครับ โปรเจกต์นี้กำลังจะเจอปัญหาในการลดต้นทุน โดยไม่ทำให้ประสบการณ์หลักที่ยอดเยี่ยมของ Vision Pro หายไป ซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากและท้าทายสำหรับ Apple มาก การเลื่อนครั้งนี้หมายความว่าคู่แข่งอย่าง Meta จะยังคงครองตลาด VR ราคาถูกต่อไปอีกหลายปี และสำหรับผู้ใช้ส่วนใหญ่ทั้งในไทยและทั่วโลก ประสบการณ์ Apple Vision จะยังคงเป็นของหรูหราต่อไป คุณจะยอมรอถึงปี 2027 เพื่อเป็นเจ้าของมันไหมครับ โดยสรุปทั้งหมดครับ สเปค iPhone 17 Air ยังคงมีความไม่แน่นอนสูงเรื่องชิป แต่ที่น่าสนใจคือการอัปเกรดแรมและกล้องหน้าครั้งใหญ่ ซึ่งอาจเป็นจุดขายหลักที่ทำให้รุ่นนี้น่าจับตามองมากๆนะ ด้านดีไซน์ iPhone 17 Air เน้นความบางเบาพิเศษ แต่ก็ต้องแลกมากับกล้องหลังตัวเดียว และแบตเตอรี่ที่ต้องลุ้นกัน เทคโนโลยีใหม่จะช่วยได้จริงไหม ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ สรุป Vision Pro 2 เป็นการอัปเกรดที่เน้นพลังชิป M4 และความสบาย แต่ราคายังสูงลิ่วเหมือนเดิม ส่วนใครที่รอรุ่นถูกก็คงต้องรอกันยาวๆ ถึงปี 2027 เลยครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ